สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่
โอ้ต้องขึ้นทั้งผู้
ฮักแพงสมองสุบอนสุผู้สุคน
สาย บ่เนี่ยป้าเปิด เปิดอันนี้คอกมัน
โอ้เปิดขอบ
โอ้ยสาวนิดพอยากกินน่องหมูบาด
อืมหลายอยู่ น้องงูแล้วออกเด้อออกเด้อ
อยากหยังก็บ่อยากอยากน่องหมูอ้ำยังออกบ่เบิดซะ
แล้วมันยังออกบ่เบิด
เบิ่งให้เบิ่งนำแหน่
ก็คือน้องงูอะไรแบบเปิดมันหักอ่อนไอ้บักน้อยสิกินเอ้ย เอ้ย
อืม
โอ้ย
ดึงเอารวยๆเอา จักเพิ่นสิกินแนวใด
หนึ่งนี่แหละ
เอาไปหนึ่งอยู่บ่ป่ะ
หนึ่งก็ได้ต้มก็ได้
หนึ่งจ้ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกตกตก
หาไปคนนี้
อัดแนวใดบะ อ
ต้มใบมะขามก็ได้ต้ม
ื ม สั่งมาหลายแท้อันนี้
ไปได้สิบเจ็ดโต
หมูอัน แนวโฮมบ้านสีสว่างได้เลยพี่น้อง สิบเจ็ดโตผู้
เลี้ยงหมูก็เห็ดกับหมู
ป้า อันจักมือเขามาเอานะโตสองพันสี่นะ
สองพันสองพันสองติ
สองพันสองบ่
ประมาณเช้าหาเช้าหกมื้อ
เออเขาจังมาเอา
อันอันตัวน้อยๆนี่ได้
มัน
ตัวน้อยๆขายแพงกว่าหน่อยสิ
สหาสิบหกมื้อแล้วมันบ่อยากกินนมบ่
เอาออกแต่แม่มันมันก็กินหัวอาหารแล้วบัดนี้ก็อ้อย
เออ
นี่ตัวงามๆเนาะ
อ่าจะว่าได้จักหมื่นนี่
ได้หลายอยู่แล้ว
มา
สิบเจ็ดโตน
กันตัวละสอง
หันมันสิรอด
ตัวละสองพันสี่
หากมันบางทีมันก็บ่เหาะมันเหลืออยู่บ่
แต่ว่าหมูบ่ได้หมูแล้วเนาะมันตัวอ้วน
อาเจ้าต้องยืนดูแลนั่นนี่ตลอดบ่
บ่ดูแลแต่มื้อนี้แหละสองมื้อ
บ่อันนี้มันยามันทับ
เจ้ายืนอยู่น้ำมันนี่สองมือแบบนี้นะ
บ่แล้วให้มันกินแต่นมแล้วก็จับเข้าคอกไว้
อ๋อกินนมแล้วแล้วเจ้าก็จับ
คอกตัวนี้บ่
จับแยกมันออกมา
แม่
ยาแม่มันทับ
แม่แม่มันทับมันมันจัก
กินนมแล้วแล้วก็จับแยกออกมาใส่พี่ต่างหาก
มันบ่ฮู้นม ลูกมันอยู่ได้มันนอนทับเนาะ
เออย่านแม่มันนอนทับ
อย่างลุเลียลุเลียนั่นแหละบ่เห็นหูเห็น
ตะลึงของหมูบ่
แม่
อืม
อันเป็นยังคือพ่นสีมันน่ะ
มันเป็นบาด
อืม
อืมตาสะออนแท้ลุง ตาสะออน
ได้ก็ได้หลายเนาะ ปกติเขาก็ได้แปดได้เก้าโตหนึ่งได้แต่เก้า
อืม อันนี้ต้องว่าสิบเจ็ด
จะอ่อนบ่
อืมมันไม่ตัวใหญ่ๆ
อ้ามีตัวยาวๆ
ของเขาผูกแขนให้เขาก็ว่าให้เงินคำ เกิดอยู่หัวกันไดเจ้าเด้อมันก็เกิด
โอ้ยมากัดข่อยเห็นยังอันนี้
เออ
สิหานม
หานุ่มบ่
อืม
มีตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้ก็เจ็บท้อง
อ้าวเจ็บท้องบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เอามันอยู่ต้องสิออก
เอ อ หมูเจ็บท้อง
ไอ้งัวบ่งัว
ป้าท้อท้อง
งัวกินข้าว
เออคันมันเจ็บท้องแล้วมันนอนเองเลงนะนี่บ่
ตัวนี้ของเจ้าบ่ของงัวของมันผู้ใด
ของเรานี่แหละเราไปอันนั้นเราก็มาเบิ่ง
ตัวใดสมูเจ้าตัวใด
เฮาบ่ได้มีหมูนะ
เออ
ตัวใดของบ่อดวง
โอ้
อืม
รวม
สองโตนี้
รวม
ลูกลุงพวงอันนี้
เออเขามาผากเลี้ยงบ่
มันเจ็บท้องบ่อันนี้น่ะ
แม่
เขาจะเอามาผากเลี้ยงบ่
อืม
เลี้ยงในนี่แล้วเขาเจ้าก็มาเกลือนี่
เออค่อยค่อยอยากมาเลี้ยงก็มาเลี้ยงสิ
โอ้โหจักน้ำเราแหละ
เออ อันนี้คือหมูเจ็บท้องนะพี่น้องสะโบก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เห็นแต่ว่ามันนอนได้แนวนี้เนาะมันกูคิดว่าซะสู้ว่ากูคิดว่ามันอยากตายแนวนี้นอนดึงอยู่แนวนี้เออมันเจ็บท้องมันเป็นช่วงนี้เนาะหมูน่ะ
บ่จักเนาะเราบ่เคยเลี้ยงหมู
ท้องมันที่สอง
อืมเราบ่เคยเห็นเนาะเราก็ว่าหมูเป็นหยังบ่เลยแนวนี้
เดี๋ยวจั่งสิรู้ว่ามันกินนมอิ่มบ่
มันแม่มันลูกก็จับเขาอันนั้นแหละยาแม่มันเหยียบมาดิ
นี่แม่มันทับ
เออ
ถ้ามีประสบการณ์ว่าเบิ่งแหน่หมูก็เป็นหยังนี่
กะว่าลูกมันกินเบิดแล้วมันสิลุกบ่
มันบ่อยากให้ลูกมันกินมันก็ลูก
เนี่ยมันทับมัน
เออ
อ๋อมันแบบเหนื่อยนอนแล้วมันก็บ่กินมาแล้ว
เออเจ้าสิจับออกทันบ่บาดนี้เผื่อแม่มันลุกหลายโตแท้
มันก็บ่เหยียบแล้วมันก็ระวัง
เออ
ตอนยามมันนอนมาหยังเนี่ยนะค่อยเบิ่งมัน
เออเวลามันนอนแล้วอย่ามันทับ
อืมหมูเจ็บท้อง อันนั้นบ่แม่นเจ็บท้องว่าซะนอนอากลากอยู่นี่
บ่บ่มีคนเจ็บท้องดอกมันนอนโต
อืม มันนอนห้อมอีหลีเนาะบ่อนมันนอนก็เนาะ
กว้างจะเต้นได้ป่ะ
บ่เออคันกว้างกว่านี้แล้วมันเต้น
เฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันแคบบ่ให้มันดิ้นไปหันไปนี่นะ
บ้านนั้นก็ยังป่วยกลับหลัง
อืมอย่ามันนั่นหมุนไปหมุนมาสิบ่
อืม อืม อื
มันตัวอ้วนนะมีตัว
ม
ได้กินแล้วบัด
หมกขึ้นมา
ได้กินแล้วบัด
มันก็ได้หลายเกินสิบเจ็ดตัว
นมเรือนมมีแต่สิบสี่เต้า
บางคนห้องห้องห้องยายดีได้สิบเอ็ดมันก็ตายเหลือแปดตัวเจ็ดตัวไปใส่เก้าตัวไปใส่เนี่ย
อืม หมูหยังหมูอันนี้
หมูนี่แหละเขาเลี้ยงหมูพันธุ์นี่แหละ
อืม
แต่มันหนักบางคนมันของไปบ่เคยเห็นเขาได้หลายปานนี้จักเทื่อดอกสิบเอ็ดตัวเก้าตัวหมูหูจะมาหูใหญ่แท้นี่คือค่อยโดน <laughs> มันก็แพงอะลิ
สองพันสองคูณสิบเจ็ดเจ้าว่าได้เท่าใดเจ้าว่าหลายๆเออสองสองพันสองละของ
สองพันสี่
อืมสองพันสองแหละมันทันหอดสองพันสี่
สองพันสองคูณสิบโอ้ยไล่ไปก่อนแล้วเฮ้ยไล่ไปอันนั้นตัวละสองพันก่อนจะมา
อืม
อันนั้นมันจังสิหูแล้วก็มา มาคูณสองอีกเทื่อนึงอืมคือว่าน่ะสิคูณตัวสองพัน
จังมันสิหลอดเบิดหรือบ่แหละถ้ามันหลอดเบิดก็สาธุ
อืม เออ มันเคยตายอยู่
<laughs> มันลางเทื่อนมมันบ่พอมันก็
เออเออเออ
อืม มีมีการนมบ่พออีกบ่
บ่พอแล้วมันหยาดกันกินเบิ่งโตมันก็กินบ่ทันแล้วมันก็
แบบว่า
จ่อย
อืม เราแบบว่าเราแยกเอามากินเทื่อละ เทื่อละครบตามเต้าแล้วแหละ
ได้สามหมื่นสี่
โตที่เหลือเอามากินนำหลังบ่ได้บ่
สามหมื่นสี่ตัวตัวสองพันอีก
ว่าสิลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งนั่นน่ะแหละเพิ่นว่า
สามหมื่นสี่บาทนี้ก็
นี่นะ
เอากินก่อนซะสิบสี่โตสิบสี่อีกสามโตกินนำหลัง
สองร้อย
หรือว่าเอาออกมากินก่อนสิบโต
สามหมื่นสี่ สามหมื่น สามหมื่นสี่สามหมื่นเจ็ด
อีกเจ็ดโตมากินนำหลัง
สามหมื่นเจ็ดสามหมื่นแปดประมาณ
อืม
แม่นบอกเมื่อกี้นี่ก็ว่าเท่าไรแหละ เนี่ย สองพัน คูณสิบคูณสิบเจ็ด
ลูกหมู
ได้ได้ได้สามหมื่นสี่แล้วสามหมื่นสี่มาใส่อีกสามพันเป็นสามหมื่นเจ็ดเกือบสี่สี่หมื่นไปซะ
เกือบสี่หมื่นแม่เดียวนี่เนาะ อ่าเจ้าคือบ่เลี้ยงซะ
โอ้ยก็เลี้ยงนำลาวนี่แหละเบิ่งนำลาว
แบ่งให้ใส่บ่
เออ
เออ
โอ้ยโอ้ย
เอาไว้ข้อย
ทุกคนเนาะ
รวยก่อนข้อยจั่งสิเลี้ยง
เลี้ยงหมูมันก็ต้องใส่ใจหมูได้
โอ้พู้ ต้องเฮ็ดคอก
อย่าว่าว่าเหม็นขี้เหม็นห่วยมันได้บัดนี้
ต้องเฮ็ดคอก ต้องมีเงินเฮ็ดคอก ต้องมีเงินซื้อหมู ต้อง โอ้ย หลายแนวเนาะ
ห้ำได้หมูแล้วมันห้ำหัวอาหาร
เลี้ยง อืมคันถ้าเขาบ่มีโรงสีเนี่ยอย่าอย่าอยากเลี้ยงหมูลำบากที่สิบอกให้
อืม บ่
เขาต้องมีโรงสี
เอาบัดเอื้อลำคือบ่มีโรงสีคือเลี้ยง
เห็นบอกเขาบอกเท่ เราซากระเปืองเรากระเปืองอันซื้อห้ำอันนี้เขาจะเอาคนมาซีแม่นบ่ล่ะเอาห้ำ
อ้าวหมูต้องกินห้ำนำบ่
กินห้ำกินหัวอาหารเนี่ย
เขาบ่อยากให้กินกินแต่หัวอาหารก็ได้
อืม
แต่ก็ต้องต้องให้หัวอาหารนำมันจะใหญ่ไว
อืม บัดหมูบ่าไม้ผัดอันพ่อค้าบ่อยากเอาหมูพ่อบ้านไม้น่ะ
บ่ มันเป็นหยัง
เป็นไง
เขาว่ามันมันไขมันหลายเกินไปมันเหลื่อม
เราเราคุ้นแห้งเราคุ้นลายโผดว่าเราใส่หัวอาหาร
ว่ามันเหลื่อมบ่เขาเจ้าว่าเป็นนำพันธุ์เขาว่า
อืม
ว่าหมูมันเหลื่อมว่ามันไขมันหลาย
อืมเป็นลำพันมัน
แล้วเขาบ่อยากเอาว่าซะ
อืมมันมันหลายกว่าเนื้อ
อืม
แนวเขาซื้อเขาซื้อไปขายนี่เนาะ
อืม หมูแล้วก็หมูแหล้วเนาะ
อ่ะ
อืมตัวนั้นจะเป็นใหญ่ตัวนี้
เลี้ยงแต่หมูพันธุ์เลี้ยงแต่แม่พันธุ์เอาลูกมันขายพี่น้องเอ้ย
คือออกมาได้อีกหนึ่งเขาได้มือเลยตัวนี้ มันนี้โอ้ตัวนี้กับข้าวจนโดนนี่แหละ
เหลือมมองๆอ๋อขาวเนาะ
ออกมาที่ละตัวเขาก็เสร็จเสร็จเสร็จได้นี่เนาะ
อืม
อืม
ขี่แตกเลยว่าบ้านน่ะขี่แตกใส่ข้าแม่เลย
อืม
บ่แล้ว
มันเหมือนจะเสีย
มันก็กินอาหารอยู่มันได้ลูกแล้ว
เอากินมันก็กินห้ำปกติ
อืม
ให้หัวอาหารลูกมันกินนม
นี่แหละเด็กหมูก็ยืนเผายืนแห้งเสียกลางคืนมันเจ็บกลางคืนก็ได้เผากลางคืนไว้นอนได้ประมาณเลย
อืม
ออกมาแล้วก็ตัดแขวเสร็จทีละโตทีละโตเลย
ตัดแขว
อืม
ตัดมันเฮ็ดหยัง
อันนี้ยังบ่ทันตัด
ตัดแขว
เราสามมื้อแล้วจั่งสิตัด
เป็นหยังคือตัดแขว
เขาจะออกมาตัดแขวเลยอยู่เขายังดีออกมาปุ๊บเขาเจ้าก็หนีบเลย
บ่ให้มันคมคบกันบ่
แม่นคบกันแล้วก็กัดนมแม่มันก็แม่มันก็บ่อยากให้กินเด้
มันแขวแล้วมันนี่เสร็จแล้วเสร็จเราเสร็จเลือดเสร็จยังแล้วก็ตัดแปดแปดทีละโตทีละโตมันออกมาทีละโตเลย
เออ อืม
คันตัวได้บ่ออกเนี่ยเจ้าก็ได้มือล่วงมือจกอีก
อืม โอ้ เดี๋ยวจะสิจกเข้าไปได้
ง่ายหีมันก็จกได้อย่างนี้
อืม ไปไปเมื่อค่ำแล้ว
อืม
สิไปจอบ
เมื่อก่อนเด้อ
ยายเนาบ่เคยเลี้ยงหมูได้กินอยู่
จ้ำแจว
เคยกินอยู่
เราบ่เคยกิน
แบบว่าเห็นแล้วมันก็ขี้เดียดเด้บ่บ้าน
ให้เบิ่งแหน่ อ่า เบิ่งสาวนิดสิเอาน่องหมูไปกินแนวใดนะพี่น้อง อืม อย่าคือน่องงัวแท้
อืม น้องง่วงน้องง่วงเขาน้องแต่บ่มีบักกะซาซื่อ
อืม อย่าคือน่องงัวเนาะ เคยเห็นบ่พี่น้องน่องหมู เอ้ยนี่เฮ็ดหลังจากจะต้มแล้วแล้วเจ้าก็มาเฮ็ดแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดกินคือยายชมพู่ให้เบิ่งแหน่
น้ำเปรี้ยวเห็ดน้ำจิ้มเปรี้ยว
แล้วเจ้าก็เอามาเอามีดมาปาดกินที่ลานหน่อยจุ่มแจ่วหั้นนะ
อืม
เจ้าก็ไปเอาผักมาห่อ
น้ำจิ้มเปรี้ยว
ข้อยสิถ่ายคลิปเจ้ากินไส้หมูเป็นครั้งแรก กินน่องหมู
น้องหมู โอ้ยไปเจียงอยู่ขาไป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 หา
น่องหมู ปกติกินแต่น่องแมว
การดีนี่
เออบ่แม่นกินแต่น่องงัว <laughs> โอเค พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแล้วสบายด
น้องหมูกินน้องหมู
ี